สวัสดี ได้รอๆนะ เมื่อนี้ก็ มาส่งสการ ของคุณพ่อนัดถุงน้ำคำ เรื่องที่เดินทางไปฌาปนกิจอยู่ วัดบ้านทับช้างพี่น้อง เดี๋ยวขอตัดภาพไปอยู่ข้างหน้าก่อนนะ
แม่สีมันบอลเอาไปได้เมียมันแมวขอดแจงอยู่แล้ว
แม่นจะไปนั่งเห็นอยู่
แต่เห็นไปนั่งเมีย
น้ำช้าเขาเต็มเหมือนน้ำตกก็ถึงหน้าเฮาเลย
ส่วนเด้อพี่น้องวัดอยู่ข้างหน้า
ใครยกยังไง
แล้วถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายให้หน่อยสิ ไปข้างหน้า เดี๋ยวก็แอดเพื่อนกันนะเสร็จแล้ว ขอด้วย อยากเก็บภาพไว้โทรศัพท์ข้างหลัง
อ่า โอ้พี่น้อง เขาย่างกันตามหลัง นั่นวัด ผู้ตายนี่ป่วยเป็นโรคไต นอนตาย บ่ได้ไปหาหมอ ก็ตายอยู่เฮือนนะพี่น้อง ก็เลย พูด เดี๋ยวตัดภาพไปพ้อกันอยู่ วัดเลย นะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องมาฮอดวัดละ เมื่อย โอ้ย รถก็ติดหลายคัน บรรยากาศวัดบ้าน วัดบ้านทับช้าง นั่นเมรุ โอ้มีมาตอนรับเนาะ นี่เขาก็มาฮอดวัด โอ้ มีคนขายลอตเตอรี่พร้อมเลยเนาะ <laughs> มันไม่เห็นหน้าดอกวะ อืม ก็ มันนี่ก็อาสำนีก็เนาะมีหน้าที่ต่ออยู่แค่นี้แหละพี่น้อง